สวัสดีครับสบายดีฮัลโหลไฮโอ้หลายภาษาแถบพี่น้อง พัน channel ครับ หยุดนานจนจำทางไป ทำงานบ่ได้แล้วล่ะพี่น้อง วันนี้ก็ดีใจจนเสียเสียนเลย จังไงจังอยู่ๆก็ได้งาน บ่ได้งานก็บ่ได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เดินทางครับ จุดหมายอยู่ที่แก่งคอยสระบุรีเหมือนเดิมครับผม ปูนซีเมนต์นครหลวงครับ ตีเขากัมพูชาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามเส้นทาง เบิ่งทางซอยพัน channel เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ครับ สวัสดีกันอีกเทื่อนึงครับผม หลังจากที่กลับมาจากบ้านบ้านผู้เฒ่าเนาะครับ กลับมาจากบ้านผู้เฒ่า ย่างตำไม้พี่น้อง หมอ หนังเลิกลิเกเลิกเลย เขาเอิ้นจังไดนะ หนังเลิกเหลือแต่ลิเกตัว คนก็คือลิเกเนาะครับ ครับ ก็ติดตามเส้นทางเนาะ ครับผม พัน channel ครับผม สี่แยกบุงกระเบาครับผม ขุนด่านปราการชน ทางโน้นเด้อพี่น้องเด้อเขื่อนขุนด่านปราการชน ส่วนเราก็จะมุ่งหน้าไป แก่งคอยครับ ฝั่งนี้ตลาดนครนายกนะครับ มุ่งหน้าไป ขุนด่านปราการชน โอ้ยบ่ไหวครับพี่น้อง นานๆแลนเทียนึง หลังพิงบอกง่วงนอนเลยครับผมให้ ตากล้องลงไปอ่า ซื้อน้ำให้กินเด้อครับเด้อ ซื้อโสมซื้ออหย่างก่อนเครื่องดื่มบำรุงกำลังเนาะ กินโสมครับผม ท่าน channel บ่ กินกาแฟบ่ได้ครับกินกาแฟนั่นเขาบ่ก็บ่อยาก กินโสมครับผม ให้ข้าเจ้าลงไปซื้อให้เนาะซื้อโสมซื้อน้ำแข็งกัน ทีนี้เราก็มาดูฝั่งนี้กันพี่น้อง อันนี้คือบายพาสนะครับบายพาสนครนายกครับผมเลี่ยงเมืองนครนายกครับ สร้างเพิ่งเสร็จแล้วบ่กี่ปีนะครับ เป็นถนน ถนนสี่เลนนะครับผมไปสองมาสองเนาะ ไปสองกลับสอง บายพาส ติดกับเทือกเขาใหญ่เลยนะครับผมติดกับเทือกเขาใหญ่ที่เอ่อ เขาเรียกเขื่อนนี่ยังน่ะเมื่อกี้นะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้เนาะ พี่น้องครับ เดินทางมากับประมาณว่า น่าจะครึ่งทางแล้วล่ะครับ ตอนนี้จอดอยู่นะพี่น้องตอนนี้จอดอยู่ แสงหลายโพดพี่น้อง ต้องรูดม่านปิดไว้ เงียบพ่อให้เห็นกระจกข้างพอแล้วครับ ว่าพี่น้องเอ้ย ทำงาน โอ้แต่แต่งานหยัง บ่เมื่อยบ่ล่ะบ่ได้เหงื่อนี่บ่ได้ตังเขาดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่แตกต่างครับผมทุกสายงานครับผม สู้ๆอย่างเดียว เครื่องดื่มมาแล้วเครื่องดื่มกับขนม
กรุณากดที่ปุ่มสีฟ้าเพื่อเป่าแอลกอฮอล์ กรุณาหยิบหลอดเพื่อเป่าแอลกอฮอล์
ทำตามขั้นตอนเขาก่อนครับพี่น้อง โอ้ยไก่แท้ เรียบร้อยครับ
หยุดเป่าแอลกอฮอล์ผ่าน กรุณากดที่ปุ่มหมายเลขสองเพื่อเลือกประเภทสินค้า กรุณารับบัตร
ได้แล้วครับ พอดูดูนี่ ถึงแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเห็ดตั๋วกันเด้อพี่น้อง จอดรถเรียบร้อย ต่อไปออฟฟิศกันครับผม ไปทำ ตั๋วคิว ตั๋วคิวแจ้งทะเบียนครับผม เพื่อที่จะรับสินค้าต่างประเทศ ได้เรียบร้อยครับมาถึงได้เลย เพราะรถไม่มีครับวันนี้ รถไม่มีเนาะ ก็โอเคครับ ถือว่าบ่อันนี้ครับพี่น้องเพราะว่าฝนกสิมาแล้วเนาะ ติดตามพัน channel ไปครับผม เส้นทางการเดินทางครับผม พี่น้องครับข่าวเที่ยงของพัน channel ครับผม เที่ยงเด้อ กินน้ำกันครับพี่น้อง กำลังหาลง ข่าวเที่ยงตอนบ่ายสอง ครับผม แกงหน่อไม้ใส่บวบครับ กับ พะโล้ เพิ่มพลังก่อนพี่น้อง เพิ่มพลังก่อนครับ เอาใหม่พี่น้อง พี่น้องครับกินข้าวอิ่มแล้วเด้อบัดนี้ ข้าวอิ่มแล้วล่อล่อพระเจ้ามาตักขึ้นให้ครับพี่น้อง มาตักตามคิวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า อ่ารถคันนั้นเนาะครับเนาะสินค้าก็ละย่างกันครับผม สินค้าเขาลงท่าเรือครับ ลงท่าเรือ ลงแค่ท่าเรือฝั่งไทยเฮานะครับ ส่วนเฮาก็ ต้องแล่นข้ามแดนไป เขาก็ตักตามคิวครับขั้นนั้นมาถึงก่อน ตักในขั้นนั้นก่อนเดี๋ยวจะมาตักของเฮา สินค้าเฮาขึ้นจอ ขึ้นจออยู่ทางบนนะ ขึ้นจอแล้ว ใส่บัตรขี้เสียบเนาะ ใส่บัตรขี้เสียบอยู่ตรงเสานะพี่น้อง ตรงเสา ไฟเขียวหน่อย เดี๋ยวรอก่อน แป๊บนึงกินข้าวขา ครับ ใจเย็น บรรยากาศโซนภายในครับผม ภายในโกดังเนาะเขาเรียก warehouse ครับผม warehouse นี่อยู่บนภูเขาครับ อยู่บนภูเขารถขับขึ้นมามาขึ้นอยู่นี่แต่เกิดเป็นตึกล่างก็จะเป็นเป็นช่องนะครับนี่ตึกใหญ่จะเป็นช่องช่องช่องไฟช่องมันเนาะอันนี้จะเป็นลานกว้างเลยโกดังใหญ่เลยครับ จอดโล่งๆแล้วพี่น้องแกงค่อยฝนตก แกงค่อยฝนตกนะพี่น้องนะ จังในจังหวัดจากไซพันใช่แนวแล้วครับวังหนึ่งหันโอ้ยแต่มาเสร็จพื้นเนี่ย เสร็จพื้นรถเท่าเนาะ เป็นกระสันพื้นเปียกเขาก็บอกขึ้นให้ได้ครับ ต้องดูแลรักษาสินค้าเขายังประมาณนั้นแหละครับ แต่เหตุในเต็มที่เนาะ ผม ต้นบรรยากาศภายในครับ ครับพี่น้อง กันใน โซนที่ขึ้นสินค้าก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะที่เขาเรียกว่า warehouse นะครับ คืออยู่บนภูเขาเนาะ ทุกจุดเลย warehouse จะมีลงหนึ่งลงสองลงสามครับผม แล้วก็มาตาม ตามตัวที่เขาได้นะครับผม ห้อยไปไหนเขาก็ไปมองนั้นแหละครับ ครับบรรยากาศภายในก็จะเป็นประมาณนั้น ประมาณที่ท่านได้ได้เบิ้งนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกสักน้อยเดี๋ยวก็ น้องๆมันก็เขาเขาเจ้าก็จะมาถามนะครับว่าอย่างเงี้ย ปฏิขึ้นในเฮ้านี่เพิ่นก็จะถามครับว่า เป็นแบบไหนครับจังสันจังสี่เนาะ เอาไว้ไปเจอกันอยู่บ้านนะครับบัดนี้ เอาไว้ไปเจอกันอยู่บ้าน
ถ่ายตอนขึ้นนี่เพื่อดูก่อนก็ได้
ครับ
ปล่อยได้ไหม
เอาไว้ไปเจอกันอยู่บ้านเดี๋ยว พัน channel สิพาไปจังใด แต่คอยติดตามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้พัน channel ก็จะขอปิดคลิปไปก่อนนะครับพี่น้อง ครับ แล้วสิดูบรรยากาศตอนที่เขาขึ้นกับยังข้อข่าวๆนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อ่ะสวัสดี สวัสดีครับ มานำครับตากล้อง ตากล้องฉุกเฉิน